การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกนัดแรก ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งในคู่ระหว่างวอลเลย์บอลสาวไทย ที่จะพบกับบัลแกเรีย เพื่อเป็นการเปิดสนามในศึกอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ ที่แฟนๆต่างให้ความสนใจกันอย่างมาก โดยเฉพาะแฟนๆชาวไทย ซึ่งจากการสำรวจความคิดเห็นจากแหล่งข่าวหลายสำนัก พวกเขาบอกว่า นักวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดนี้ ถือเป็นชุดที่สร้างมาในปีก่อน ที่ไร้ซึ่งเหล่าบรรดาซีเนียร์แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้รับโอกาส ในช่วงนั้นมันเกิดข่าวร้ายไปซะก่อน จึงทำให้สาวไทยชุดสำรองมาทำภารกิจแทนที่พวกเขา หรือที่ชาวไทยเรียกว่าชุดเฉพาะกิจ ดังนั้นไม่แปลกที่นักกีฬาสาวไทยในครั้งนี้ เป็นที่ยอมรับว่า พวกเขาฝึกซ้อมกันมาเนิ่นนาน มันจึงเป็นเรื่องที่น่าจับตามองของสื่อนักกีฬาทั่วโลก ที่จะได้เห็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ไร้ซึ่งซีเนียร์ที่พวกเขาอยู่ร่วมกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมายาวนาน และสุดท้ายมันจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้ กับการรอคอยในการแข่งขันเนชั่นลีกครั้งแรก แล้วยังเป็นการแข่งขันในการเปิดสนามนัดแรกอีกด้วย